พระเอกยิ้มสวย อานัส ฬาพานิช ชื่อจริง ชื่อมุสลิมว่าอานัส เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นนักแสดงชาวไทย ครอบครัวนับถือศาสนาอิสลาม การศึกษาจบการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ระดับมัธยมจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ และอุดมศึกษาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อนย้ายมาเรียนที่คณะศิลปศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร และได้รับทุนให้เรียนในคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ผลงานมีผลงานการแสดงละครอย่างเรื่อง เลือกแล้วคือเธอ เศรษฐีตีนเปล่า ฝนใต้ หัวใจไกลปืนเที่ยง เพลิงมายา กระต่ายหลงจันทร์ เจ้าบ่าวโค้งสุดท้าย คู่แกร่งแข่งกันเก่ง กลลวงรัก เปิดธุรกิจของอานัสอีกหนึ่งธุรกิจนอกจากเขาจะเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาทำอยู่จำเป็นมากซึ่งในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาส่องธุรกิจใหม่ของหนุ่มอานัส นั่นก็คือธุรกิจน้ำดื่ม เอ วี เอส นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สู้ชีวิตสุดๆเลย